สวัสดีครับนักเรียนทุกคนมาพบกับครู Lee Sorot อีกครั้งในการติว วิทยาศาสตร์ป .6 ข้อสอบ O-NET ปีล่าสุดวิชาเทคโนโลยีพร้อมแล้วไปพบกับข้อสอบข้อถัดไปกันเลยครับ มาแล้วครับข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบทดสอบความรู้เกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ต หน้าจอนี้ก็คือหน้าจอของ Google นั่นเองแต่บังเอิญว่าหน้าจอ Google เนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วแต่เวลาข้อมูลมันเปลี่ยนอัปเดตดังนั้นถ้าเราใส่การใส่หน้ากากอนามัยตรงนี้ใน Google เวลานี้นาทีนี้ปี65นี้ข้อมูลอาจจะสลับตำแหน่งดังนั้นก็เลยจำเป็นต้องใช้ ติ้งต่องแล้วกันครูใช้คำว่าติ้งต่องนะครูเนี่ยไม่อยากละเมิดลิขสิทธิ์นะครับเขาบอกไม่ให้เผยแพร่ครูก็พยายามไม่เผยแพร่แต่เงื่อนไขของข้อสอบข้อนี้มันเป็นภาพครูถือว่ามันเป็นภาพจาก Google ครูเอามันมาไม่ได้ในเวลาปัจจุบันดังนั้นก็ต้องใช้อันนี้แหละครับก็ถือว่าครูเซ็นเซอร์เท่าที่จะเซ็นเซอร์ได้แล้วนะครับไปลุยกันเลยเขาบอกว่า ถ้าใส่หน้ากากอนามัยลงไปในช่องค้นหาของ Google แล้วมันขึ้นผลลัพธ์แบบนี้ออกมา ผลลัพธ์มีอะไรบ้างข้อ 1 คำแนะนำในการสวมหน้ากากอนามัยทางการแพทย์องค์การอนามัยโลกแล้วมีเลข1แล้วมีสำคัญตรงนี้ครับ www.who.int และข้างล่างเป็นคำอธิบายก็กดหยุดแล้วอ่านเอานะเพื่อไม่เสียเวลาครับข้อ 2 แมสปิดปากใส่อย่างไรให้ถูกวิธีตามติดชีวิตไอดอลปืดไว้ตรงนี้ก่อนเพราะหลายๆคนก็เห็นตรงนี้เป็นจุดสำคัญ แล้วก็มีเลข2ตรงนี้นะครับแล้วก็อะไรแล้วก็ www.onlineclip.com ถ้าเราจะไปก็คือไปที่เว็บนี้ onlineclip.com ข้อ 3 วิธีใส่หน้ากากอนามัย จากไหน ข้อ 1 ลืมบอกจากองค์การอนามัยโลกข้อ 2 ตามติดชีวิตไอดอลข้อ 3 โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชแล้วมีข้อ 3 แล้วก็สีเหลืองนั่นก็คือเว็บไซต์ www.bhumipolhospital.rtaf.mi.th ไปที่ข้อ 4 ข้อ 4 ใส่หน้ากาก อนามัยแมสด้านไหนถึงจะถูก สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแล้วมีเลข 4 แล้วก็สีเหลืองเหมือนเดิม http://stri.cmu.ac.th H นี่คือโจทย์ไม่ต้องงงไปดู ข้อสอบมี 4 ข้อ 1 เว็บไซต์หมายเลข 1 ถูก 2 เว็บไซต์หมายเลข 2 ถูก 3 ถูก 4 ถูก 1 1 2 2 3 3 4 4 นั่นเอง เอาเลือกข้อไหนแล้วถูก ทีนี้เหมือนเดิมครับ ครั้งที่แล้วก็พาทำไป 1 ข้อแล้วจำได้ไหมไม่จำไม่ได้ไปดูคลิปก่อนหน้าว่าข้อสอบ O-NET มี 3 ข้อนะครับ แต่คะแนนเยอะนะ 3 ข้อ 10 กว่าคะแนนนะครับ ไม่ใช่ข้อละคะแนนนะ ข้อละ 4 คะแนน 5 คะแนนเลยนะ ทีนี้ตอบข้อไหนกันล่ะ ข้อนี้ข้อไหนกันแน่ครับ วิธีคิดมี 2 แบบ แต่ตอนนี้ขอให้กดหยุดคลิปก่อน เพื่อคิด เมื่อคิดได้แล้ว ให้กดไปต่อครับ ไปต่อเพื่อที่ไปดูเฉลย คิดก่อนตัดโจทย์ก่อน อย่าเพิ่งดูเฉลย ไม่เช่นนั้นจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ พร้อมแล้วคิดครับผม เอา 3 2 1ไปดูวิธีการทำกันครับ มันใช้ความรู้สึกได้แล้วก็ใช้เหตุผลได้ครับ ใช้ความรู้สึกก่อน เอาใช้ feeling ก่อน หลายๆคนมักจะใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจข้อสอบ ทีนี้มาดูกันก่อนว่าถ้าใช้ความรู้สึกเนี่ยที่เราตอบกันมาในห้องเรียนเนี่ยคืออะไร เราตอบกันมาว่าส่วนมากเราจะตอบข้อ 2 กัน ข้อ 2 ที่ครูถามว่าทำไมถึงตอบข้อ 2 ล่ะ ใช้ความรู้สึกเนี่ยเราตอบข้อ 2 กัน ส่วนวิธีการที่ 2 คือ ใช้เหตุผล อันเนี้ยเราตอบกันไม่ได้ แต่เราจะตอบข้อ 2 จากความรู้สึก เพราะเราบอกว่าครูก็มันมีคำว่าไอดอลเนี่ยไอดอลเนี่ยไอดอลมันคืออะไรวะไอดอลคืออะไรไอดอลคือแบบนี้ครับ นี่ครับไอดอล สวยๆแบบนี้ต้องเอาใส่คลิปครูซะแล้วจะได้ชื่นใจ นี่ เนี่ยครับไอดอล รู้จักคนนี้ไหมไอดอลคนนี้ คนนี้คือใคร คนนี้คือเก๋ไก่สไลเดอร์ใช่ไหม รายได้เขา10 ล้านต่อเดือนนะ นี่ข้อมูลจาก Google ส่วนข้อ 2 อันดับ 9 นะ เก๋ไก่อันดับ 6 นะ อันดับ 9 เนี่ย1 ล้านต่อเดือนนะ เขาคือสอดอสไตล์ใช่ไหมครับพริตตี้คนสวยของเรา เนี่ยคือเน็ตไอดอลยุคนี้ก็คงเป็นพิมรี่พายหรือว่าถ้าเป็น ด้าน dark หน่อยก็แจ็คแป๊บโฮใช่ไหมครับ ผมอยากจะโดนช้อนแกง คนพวกนี้เขามีผลครับ มีผลต่อการตัดสินใจของเรา ดังนั้น ถ้าเกิดเขามาโฆษณาอะไรเนี่ย มันมีผลต่อเด็กๆ แล้วคน ทั่วประเทศ เราจึงเลือกข้อ 2 เพราะบางทีอย่างดูตัวอย่างเลย แจ็คแป๊บโฮเนี่ยที่เขาไปยืนบนโต๊ะใช่ไหมล่าสุด แบบนี้การยืนบนโต๊ะของเขาเนี่ยอาจจะไม่เป็นตัวอย่างที่ดีกับเด็กเขาได้ ดังนั้น ข้อไหนเนี่ย น้อยที่สุด ข้อไหนน่าเชื่อถือน้อยที่สุด น่า เชื่อถือน้อยที่สุด ข้อนั้นก็คือ ข้อไหนไม่รู้ แต่เด็กๆตอบข้อ 2 กัน เพราะว่ามันเป็นแค่เน็ตไอดอลนะครู เฉลย คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เอาปากกามาวงข้อ 2แต่อย่าเพิ่งดีใจไปครับ ถ้าเกิดโจทย์มันเปลี่ยนล่ะ ถ้าเกิด เขาเอา พิมรี่พายที่เป็นเน็ตไอดอลเนี่ย ไปเป็นตัวแทนของโรงพยาบาลศิริราชล่ะ มันยังจะเลือกข้อ 2 อยู่ไหมครับ ถึงแม้เขาจะเป็นพิมรี่พายเป็นเน็ตไอดอลแต่เขาทำในนามโรงพยาบาล ความน่าเชื่อถือจะน้อยลงไหมครับ หรือว่าเพิ่มขึ้นกันแน่ ดังนั้นถ้าเราใช้ความรู้สึกบางทีถ้าโจทย์มันซ้อนมาอีกทีเนี่ยเราจะตอบผิด ลองไปดูวิธีการที่ 2 ก็คือใช้เหตุผลกันบ้าง ตรงนี้ครับที่ครูทำเส้นสีเหลืองให้เนี่ยครับ เขาเรียกกันว่า domain name domain name คืออะไร domain name คือสิ่งนี้ครับ domain name คือชื่อเว็บไซต์ที่เป็นตัวอักษร หรือตัวอักษรบวกตัวเลข ให้เราจำง่าย เพราะถ้าไม่เช่นนั้นเว็บไซต์มันจะยาวปื๊ดเลยครับ เว็บไซต์ถ้าไม่เป็นตัวอักษร เราสามารถใส่เว็บไซต์ที่ไม่ใช่ตัวอักษรได้ด้วยนะ โดยการใส่ตัวเลขครับแบบนี้ครับ ตัวเลขแบบนี้ครับ อย่างนี้ครับเขาเรียกว่าเลข IP address Google เองก็มี IP address เหมือนกัน เว็บไซต์โรงเรียนก็มี IP address เหมือนกัน แต่มนุษย์ปกติเราไม่จำเลขหลักร้อยล้านแบบนี้หรอกครับ ดังนั้นเรามาจำเป็นตัวอักษร ถึงแม้ตัวอักษรมันจะเยอะกว่าตัวเลขอย่าง google.com เนี่ยเราจำได้ทันทีใช่ไหมเพราะมันเป็นตัวอักษร ถ้าเป็นตัวเลขเนี่ย 152.168.5.85 ใครจะไปจำได้ครับ ดังนั้นความเป็น domain name เนี่ยมันก็จะมีสกุลของ domain name ด้วย แต่ละสกุลเนี่ยมันมีความหมายต่างกัน ไปดูในข้อสอบกันเลย เห็นไหมครับ อันแรก .int เนี่ยข้อ 1 .int คืออะไรครับ .int มันคือ อะไร .int มันคือองค์กรนานาชาติครับผม ข้อ 1เขาคือองค์กรนานาชาติ .int คือองค์กรนานาชาติเลยนะ แปลว่าอะไร WHO เนี่ย World Health Organization เนี่ยเป็นองค์การอนามัยโลก ความสำคัญระดับโลกมันน่าเชื่อถือมากสุดอยู่แล้ว ดังนั้นมันจึงอยู่บนสุดของ Google ไง มันจึงอยู่บนสุดของ Google ตรงนี้เลยไง แปลว่ามันน่าเชื่อถือที่สุดในโลกแล้วนะครับ ถ้าเกิดองค์กรอนามัยโลกบอกอะไรเนี่ย คนทั้งโลก คุณหมอทั้งโลกต้องปฏิบัติตามแล้วแหละ เพราะมันเป็นระดับโลก ดังนั้นน่าเชื่อถือที่สุดเลย ต่อไปข้อ 2 .com มั่ง ข้อ 2 ที่เธอตอบกัน .com คืออะไร .com คือ commercial นะครับ หรือว่าเป็นองค์กรเอกชน แน่นอนพอถึงคำว่าเอกชน สิ่งที่เขาหวังมากสุดคืออะไรครับ กำไรครับผม พวกแม่ค้าพวกอะไรเว็บไซต์ต่างๆเป็น .com Google ก็เป็น .com ทั้งนั้นเขาหวังกำไร บางครั้งข้อมูลจะถูกจะผิดจะดีไม่ดีไม่รู้แหละ เขาเน้นว่าเขาได้กำไรไว้ก่อน ความน่าเชื่อถือค่อนข้างต่ำครับ เพราะใครจะโพสต์อะไรก็ได้ มันเป็นข้อมูลขององค์กรเอกชนเน้นกำไรนะครับ ถัดมาข้อ 3 มั่ง dot อะไร .mil.th มันคืออะไรวะ mil.th มันคือ ไม่ใช่อันนี้เอาไหมมันคือนี้ แพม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 รู้จักไหมครับ นี่ องค์กรทาง military หรือว่าองค์กรทางการทหารนั่นเองเป็นไงครับ น่าเชื่อถือไหมครับ บุคคลเหล่านี้ ใช่แล้วครับ น่าเชื่อถือที่สุดเลย เพราะว่าเป็นทหารเป็นนายกและรองนายกรัฐมนตรี ข้อมูลจากองค์กรทางการทหารต้องน่าเชื่อถือมากอยู่แล้ว อ้าวทำไมพวกเราส่ายหัวล่ะครับ อ๋อแมลงเกาะหัวใช่ไหมเลยส่ายไล่แมลงใช่ไหมครับ ต่อไปข้อ 4 เว็บไซต์หมายเลข4คือ .ac.th ac.th ต้องบอกข้อ 3 ก่อนนะ โรงพยาบาลภูมิพลเนี่ยสังกัดกองทัพไทยนะกองทัพบกนะครับ ก็เป็นโรงพยาบาลทหารด้วย เหมือนโรงพยาบาลทหารเรือนั่นแหละ ต่อไป c.ac.th คืออะไร academic ครับ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยโรงเรียนโรงเรียนอนุบาล หรือแม้กระทั่งโรงเรียนนอกระบบกศนต่างๆ ก็ใช้ ACTH เว็บไซต์โรงเรียนเราเองก็ใช้ ACTH เหมือนกัน ดังนั้นน่าเชื่อถือเพราะเป็นหน่วยงานสถานศึกษาเป็นหน่วยงานรัฐ ดังนั้นถ้าเอาเหตุผลมาจับข้อ 1 องค์การระดับโลกน่าเชื่อถืออยู่แล้ว ข้อ 1 โอเค ข้อ 1 น่าเชื่อถือ ข้อ 2 เพื่อการค้าอันเนี้ยไม่น่าเชื่อถือ เพราะเน้นกำไร ข้อ 3 เป็นการทหารก็น่าเชื่อถือครับ เป็นหน่วยงานทางการทหาร อ้าวทำไมส่ายหัวอีกแล้วล่ะครับ อ๋อแมลงกัดหัวอีกแล้วอ้าวเมื่อกี้เกาะเขานี่กัดเลยนะ ข้อ 4 เว็บไซต์หมายเลข4 ACTH คืออะไร โรงเรียนนั่นเอง Academic สถานศึกษาดังนั้นข้อ 2 ผิดครับผม ไม่ว่าจะใช้ความรู้สึก หรือใช้เหตุผลก็ข้อ 2 ผิดแต่ครูอยากให้เราใช้เหตุผลมากกว่า เป็นไงครับวันนี้อ้าวทำไมยังส่ายหัวอยู่ล่ะครับอ้าว ข้อสอบจบแล้วครับ เลิกส่ายหัวได้แล้วครับนะครับเอาขอขอบคุณลุงตู่กับลุงป้อมด้วยนะครับ ที่ช่วยมาสอนเด็กๆในวันนี้ พบกันใหม่ครั้งหน้าในการติว O-NET ในข้อที่ยากที่สุด โหดที่สุด เรียกว่าข้อนี้ทั้งประเทศ ถ้าไม่ดวงดีเนี่ย ก็เก่งจริงนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด ไลค์หรือกด subscribe เวลามีข้อสอบใหม่ๆ จะได้เห็นก่อนใครด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เรียนจบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆก่อนใครด้วยนะครับ ขอบคุณครับ